ตอนที่ เก้าร้อยสิบสอง ร่างแยกอมตะ บาบาตะกำลังพูดและปลดปล่อยอารมณ์ของเขา ในใจของเขาเต็มไปด้วยความหดหู่ใจนับหมื่นปี ความเจ็บปวดที่เกิดจากการตายของนายท่านคนเก่า ความสุขในการแก้แค้นและการระลึกถึงปีที่ไม่รู้จบ หลัวเฟิงข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วในที่สุดมันก็จบแล้ว บาบาตะมองหลัวเฟิง ขอบคุณเจ้ามากขอบคุณเจ้ามากยิ่งนักผู้อาวุโสฮูเหยียนป๋อใจดีกับข้ามากจริงๆข้ายังเคารพอาจารย์คนแรกเสมอนี่คือสิ่งที่ควรทำบาบาแต่ตอนนี้ข้าจะพาเจ้ากลับโลกวงแหวนภายในวงแหวน หลัวเฟิงกล่าว เจ้าสามารถขอคำแนะนำจากจักรพรรดิผู้มีอำนาจองค์อื่นๆในแหวนโลกได้และเจ้าจะกลายเป็นอมตะโดยเร็วที่สุดบาบาตะพยักหน้าเมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าสามารถอยู่เคียงข้างเจ้าได้เมื่อนั้นมันจะเป็นผลดีกับเจ้ายังไงก็ตามเจ้าสามารถติดต่อข้าได้ผ่านทางจิตสติปัญญา หลัวเฟิงขยับมือและเขาก็นำบาบาตะเข้าสู่วงแหวนโลกทันที หลังจากที่ครอบครองหัวใจแห่งวิวัฒนาการแล้วบาบาตะก็เหมือนกับเผ่าพันธุ์จักรกลเป็นเรื่องง่ายสำหรับเผ่าพันธุ์จักรกลที่จะกลายเป็นปรมาจารย์ระดับโลกแต่การจะเป็นระดับอมตะนั้นยากยิ่ง หลัวเฟิงมองลงไปที่ผู้คนนับไม่ถ้วนที่กำลังคุกเข่าและตัวสั่น จากนั้นจึงเคลื่อนย้ายและออกจากดาวหัตถ์อสูร เราไปกันเถอะ เทพชุดเกราะทองคำหายไปในพริบตา นี่มันช่างน่าสยองยิ่งจักรพรรดิอสูรไม่มีอำนาจที่จะสู้กลับต่อหน้าเทพชุดเกราะทองคำเลย ข้าได้ยินมาว่าเหล่าทวยเทพมีความเป็นอมตะ แต่จักรพรรดิอสูรกลับถูกฆ่าอย่างง่ายดาย จักรพรรดิหัตถ์อสูรตายแล้วเราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปห้าห้าทุ่งดาราแห่งนี้คือโลกของเรา ดาวทั้งหมดพลังเริ่มแปลเปลี่ยนทันที จุดจุดจุดทุ่งดวงดาวที่ห่างไกลในจักรวาลนั้นห่างไกลจากอาณาเขตของมนุษย์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในดาวธรรมดาดาวฤกษ์นั้นเป็นวัตถุท้องฟ้าที่พบได้ทั่วไปในจักรวาล แต่ดาวดวงนี้มีความพิเศษเล็กน้อย เพราะในบรรดาดาวฤกษ์ในดวงดาวนี้มีร่างอันมหึมานั่งอยู่ล้อมรอบไปด้วยเปลวเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุด ร่างหนึ่งนั่งไขว่ห้างท่ามกลางหมู่ดาว อืมข้าตายชายที่แข็งแกร่งฆ่าข้า เสียงแสดงความเกลียดชังดังขึ้น และร่างนี้คือเซาลอบจักรพรรดิหัตถ์อสูร เซาลอบนั่งไขว่ห้างและความร้อนของดวงดาวโดยธรรมชาติก็ไม่มีผลอะไรกับเขา เจ้าผู้นั้นมันทรงพลังมากจริงๆแต่มันซ่อนตัวตนของมันไว้มีโอกาสมากที่หลัวเฟิงมันอาจจะส่งเขามาฆ่าเดามานานแล้วว่า อาจมีวันนั้นเซาลอบพึมพำด้วยเสียงต่ำในการสู้รบอัจฉริยะเขามีประกายระยิบระยับมากและเขาถูกซึมซับเข้าสู่บริษัทจักรวาลเสมือนจริงดังนั้นจักรพรรดิหัตถ์อสูรจึงตั้งเป้าไปที่หลัวเฟิง เขาสงสัยว่าหลัวเฟิงน่าจะได้รับมรดกของฮูเหยียนป๋อ เมื่อข้าตามล่าฮูเหยียนป๋อและใช้เทคนิคลับของวิญญาณฮูเหยียนป๋อนั้นต้องตายนอกจากนี้เขายังหลบหนีเร็วเกินไปในจักรวาลอันมืดมิดและยากที่จะไล่ตามในช่วงเวลาสั้นๆข้าไม่ได้ตามต่อเพราะสมบัติ เขาซ่อนมันไว้มีดินแดนมากมายที่รู้ว่าเขาหนีไปไหนก่อนตาย ห้าหมื่นปีต่อมาหลัวเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นและก็กลายเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณและอยู่ในโลกเดียวกันในตอนนั้นและเขาสามารถซื้อโลกนั้นได้เด็กพื้นเมือง ไม่มีสมบัติเพียงพอเขาจะสามารถซื้อดาวเคราะห์ได้อย่างไรและเขาแสดงให้เห็นอย่างท้าทายในการต่อสู้อัจฉริยะใครจะเชื่อเขาละถ้าเขาไม่ได้รับมรดกข้าสงสัยว่ามันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับฮูเหยียนป๋อ วิธีแก้ปัญหา ในที่สุดเขากลายเป็นเจ้าของทุ่งดวงดาวและกลับไปยังประเทศจักรวาลการอู่ในเวลานี้ยานอวกาศที่เขาใช้กลายเป็นยานอวกาศลำนั้นหึ่งยานอวกาศในวันนั้นไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นลูกศิษย์ของฮูเหยียนป๋อ แน่แต่เวลานี้มันเป็นทูตพิเศษการกำกับดูแลซึ่งเป็นสมาชิกของอาณาจักรลับดั้งเดิมของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงถ้าข้ากล้าทำอะไรเมื่อนั้นข้าจะถูกค้นพบ ข้าจะสังหารข้าได้แต่เดิมพันเท่านั้นข้าพนันว่าฮูเหยียนป๋อไม่ได้ฝากข้อความก่อนที่เขาจะตายไม่ได้บอกลูกศิษย์คนที่ฆ่าเขาคือใครถ้าเขาหวังดีต่อลูกศิษย์จริงๆเขาจะไม่บอกศัตรูระดับจักรพรรดิอมตะให้ศิษย์รู้เพราะเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่เขามีลูกศิษย์หลายคนถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไรเขาจะลูกศิษย์ครั้งแล้วครั้งเล่าหรือเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำนายอนาคต ได้ว่าเขาจะตาย ดูเหมือนข้าจะเดาผิดเขาฝากข้อความไว้และบอกกับหลัวเฟิงเป็นแน่ สถานะของหลัวเฟิงอยู่ในระดับสูงมากในตอนนี้มันง่ายที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษแอและมันง่ายมากที่จะขอให้บางคนที่แข็งแกร่งเพื่อซ่อนตัวตนของเขาและฆ่าข้าตามความประสงค์จักรพรรดิหัตถ์อสูรนั่งไขว่ห้างในเปลวเพลิงของดวงดาวดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแสงอันดุดันโชคดีที่โชคดีแม้ว่าข้าจะเดิมพันลาดแต่ข้าก็ไม่กล้าเดิมพันทั้งหมดสำหรับสองร่างแยกของข้าหนึ่งในนั้นมีร่างศักดิ์สิทธิ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีกส่วนหนึ่งเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างอมตะอันศักดิ์สิทธิ์ถูกแยกพลังออกเป็นสองร่าง ร่างศักดิ์สิทธิ์ที่อ่อนแอได้อยู่ที่ดาวหัตถ์อสูรแกล้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อรอวันนี้ร่างเทพอีกร่างซ่อนอยู่ในแดนไกลรอเงียบๆข้าวางแผนรอเป็นล้านปี ถ้าไม่เจออันตรายมาเป็นล้านปีก็ข้าก็โผล่มาห้าร้อยห้าสิบห้า โชคดีที่ข้าได้วางแผนไว้โชคดีจริงดีจริงข้าไม่มีสิทธิ์ได้รับการชุบชีวิตแต่ข้าทิ้งทางออกไว้ นักรบชุดเกราะทองคำแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครแต่รับประกันได้ว่าเจ้าถูกส่งมาจากหลัวเฟิงนอกจากเขาแล้วไม่มีใครอื่นที่สามารถมีส่วนร่วมกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ หลัวเฟิง ตอนนี้ข้าไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าได้ แต่ข้าจะกลับมาข้าจะกลับคืนสู่แดนมนุษย์อีกครั้งเซาลอบส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง คำรามในส่วนลึกของดวงดาวราวกับคลื่นกระแทกที่แพร่กระจาย จุดจุดจุดร่างอมตะถูกแยกออกซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจพิเศษมีความกล้าที่จะทำเท่านั้น เช่นเดียวกับจักรพรรดิหัตถ์อสูรที่แยกร่างศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายศักดิ์สิทธิ์อมตะมีความแข็งแกร่งหนึ่งในสิบของสถานะที่สมบูรณ์แบบสำหรับร่างกายศักดิ์สิทธิ์อมตะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังอ่อนแอกว่า ในกรณีนี้พลังการต่อสู้ของร่างศักดิ์สิทธิ์ที่แยกจากกันทั้งสองนั้นอ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัด มีความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งเมื่อศัตรูควบคุมวิญญาณหนึ่งในเทพเจ้าที่ถูกแยกจากกันนั้นของจักรพรรดิหัตถ์อสูรทั้งหมดจะถูกควบคุมด้วย ความแข็งแกร่งที่ดูอ่อนแอมันง่ายยกว่าที่อาจจะถูกควบคุมโดยจิตวิญญาณ ความเสี่ยงทั้งสองนี้ไม่ใช่คนธรรมดาที่ยินดีจะแบกรับ แน่นอนข้อดีเพียงอย่างเดียวของความเสี่ยงใหญ่ทั้งสองนี้คือ มีโอกาสฟื้นพลังคืนในอีกร่างเมื่อร่างเทพแตกแยกร่างเทพแยกทั้งสองจะสัมผัสกันดังนั้นร่างกายเทพเจ้าที่แยกจากกันจะไม่ฟื้นเมื่อร่างเทพแยกตัวร่างหนึ่งตายร่างเทพแยกอีกร่างจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆและจะกลับสู่สภาพที่สมบูรณ์หลังจากเวลาผ่านไปนาน เวลาผ่านไปในจักรวาลอันมืดมิดยานอวกาศชีวภาพที่มีลักษณะคล้ายด้วงดุร้ายกำลังบินไปข้างหน้าด้วยความเร็ว แปดสิบ เท่าของความเร็วแสง มีโต๊ะรับประทานอาหารที่ใสสะอาดในห้องควบคุมของยานอวกาศ มีคน สิบสอง คนที่มีพลังมหาศาลนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารทั้งสองข้าง และหลัวเฟิงก็นั่งอยู่ในที่นั่งหลัก พรุ่งนี้เราจะเดินทางถึงดินแดนลับของจักรวาล ผ่านไปกว่าสองปีแล้วในที่สุดเราก็มาถึงมาฉลองให้กับอาณาจักรลับของจักรวาลที่เรากำลังจะไปถึงกันเถอะ หลัวเฟิงยกแก้วของเขาขึ้น ยินดีด้วยนายท่าน ชายผู้แข็งแกร่งทั้งสิบสองคนลดขนาดร่างศักดิ์สิทธิ์ลงจนเทียบได้กับมนุษย์ ทุกคนยกแก้วขึ้น ดื่มเครื่องดื่มด้วยกัน ในตอนนี้หลัวเฟิงยังคงไม่รู้ว่าจักรพรรดิหัตถ์อสูรที่ฆ่าบนดาวหัตถ์อสูรเมื่อสองปีที่แล้วได้จะแยกร่างศักดิ์สิทธิ์ ท้ายที่สุดความน่าจะเป็นของสิ่งนี้มีน้อยมาก ในความเป็นจริงแม้ว่าเขาจะรู้แต่หลัวเฟิงก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะร่างกายของเทพเจ้าร่างอื่นๆของเขานั้นจะต้องถูกซ่อนอยู่ในที่ห่างไกลและเป็นความลับ แม้ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้แต่หลัวเฟิงก็ไม่กลัว ราชาเซาลอบนั้นต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีในการฝึกฝนเพื่อเป็นอมตะแต่หลัวเฟิงมีสิบสองคนที่แข็งแกร่งภายใต้คำสั่งของเขาเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณสูงสุดของระดับราชาหรือระดับดับสูงสุดของราชา จักรพรรดิธรรมดาไม่มีเจ้าสมบัติที่จะนั่งตรงนี้เหมือนกับราชาแห่งสวรรค์ ปรมาจารย์จิตวิญญาณเช่นจักรพรรดิชีหมังและจักรพรรดิเหลียนซิงกลั่นหัวใจต่างก็มีกลุ่มผู้รับใช้ของตัวเองและคนรับใช้เหล่านั้นมักจะเป็นระดับอมตะและส่วนใหญ่เป็นระดับขุนนางอมตะ จักรวาลหลัวเฟิงยกแก้วของเขาขึ้นใหญ่เกินไปโดยอาศัยเทเลพอข้าไปถึงพื้นที่ลับแต่ก็ยังคงอยู่ห่างออกไปเกือบ สองพัน ล้านปีแสงแม้บินที่ความเร็วแสงแปดสิบเท่าก็ยังใช้เวลากว่าสองปี นายท่านจักรวาลลับดอกไม้สีดำหอวู่หัวนั้นรกร้างเกินไปพวกเราไม่มีใครเคยไปที่นั่นจักรพรรดิแห่งธนูยิ้ม จักรวาลนั้นกว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดโดยมีพื้นที่ลับของจักรวาลนับไม่ถ้วนที่แยกจากกันสำหรับพวกเราที่ได้มีส่วนร่วมในสงครามนอกเขตเราไม่ได้ถือว่าห่างไกลจากความเป็นมนุษย์เลยด้วยซ้ำและยังมีทาสอีกหลายคนที่อยู่ภายใต้พวกเจ้าที่เข้ามามันไกลกว่านั้นมากอย่างไรก็ตามไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ไปถึงเขตดอกไม้สีดำดังนั้นเราจึงต้องบินไปอีกนานจักรพรรดิฟู่สุยเคลือบวารีได้กล่าวเพิ่มเติม หลัวเฟิงพยักหน้าโจ้ซานเคอร์ทิ้งแผ่นโลหะสีดำแผ่นที่สามบนดาวคุกน้ำแข็งนี้อยู่ห่างไกลมากเช่นกัน ไกลจากอาณาเขตของมนุษย์ถ้าเจ้าบินโดยยานอวกาศบินช้าๆในจักรวาลมืดแปดสิบเท่าของความเร็วแสง จะใช้เวลาร้อยปีเจ้าสามารถจินตนาการได้ว่าระยะทางนั้นไกลแค่ไหน โชคดีที่มีการเคลื่อนย้ายอาณาจักรอันศักดิ์สิทธิ์ภายใต้บริวารของเขาซึ่งหลีกเลี่ยงระยะทางส่วนใหญ่ โชคดีที่ยานอวกาศชีวภาพลำนี้เร็วพอเร็วกว่าอุกกาบาตด้วยซ้ำหลัวเฟิงกล่าวอย่างลับๆบูมด้านนอกยานอวกาศมีพลังงานผันผวนแผ่วเบาแผ่วเบาเป็นการปล้นมีคนจะมาปล้นยานเราอีกแล้วหรือห้าห้าห้า จักรพรรดิธนูจักรพรรดิเคลือบวารีจักรพรรดิสายรุ้งสุดขีดและจักรพรรดิสวรรค์อาเรต่างก็หัวเราะและหลัวเฟิงก็หัวเราะเช่นกัน จักรวาลมืดมิดสอดคล้องกับอาณาเขตของมนุษย์นั้นค่อนข้างปลอดภัยและมีโจรปล้นในจักรวาลมืดจำนวนน้อยมากเพราะการควบคุมของมนุษย์นั้นแข็งแกร่งมากจริงๆแต่นอกอาณาเขตของมนุษย์ยานบินอยู่ในสถานที่ห่างไกลบางแห่งในจักรวาลอันมืดมิด แต่มักจะพบกับโจรมาปล้นและมีผู้มีพลังแข็งแกร่งในยานอวกาศเหล่านั้น มันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่เป็นระดับอมตะและเป็นอมตะระดับธรรมดาพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจี้หงแผ่ขยายออกไปและเขาก็กวาดล้างทันทีฐานเหล่านั้นทันทีและพูดด้วยรอยยิ้ม การรอคอยมันช่างเหงาจริงๆ จักรพรรดิแห่งสวรรค์กล่าว บินมาสองปีแล้วถึงแม้ว่าข้าจะเจอการปล้นและฆ่ามามากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าปล้นและฆ่าเราเลย โจรพวกนั้นไม่ได้โง่แม้ว่ายานอวกาศชีวภาพจะไม่สามารถบอกระดับจากภายนอกได้ แต่เราสามารถรักษาความเร็วแสงได้ แปดสิบ เท่าและเราสามารถรักษายานอวกาศที่รักษาความเร็วแสงได้ แปดสิบ เท่า ส่วนใหญ่ของระดับจักรพรรดิอมตะไม่มียานอวกาศแบบนี้ โจรพวกนั้นมันกล้าที่จะปล้นเราไหม เสียงของจักรพรรดิจีหงแข็งกร้าวและเขาหัวเราะเสียงดัง มันง่ายที่จะถูกปล้นและฆ่าตราบใดที่ความเร็วลดลงถึงสิบเท่าความเร็วแสงข้าอยาก จะปล้นยานนั้นจริงๆ ฮ่าฮ่า น่าสนใจ เรื่องนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากนายท่านก่อน กลุ่มผู้แข็งแกร่งหัวเราะ หลัวเฟิงก็หัวเราะเช่นกันต้องฆ่านักรบจำนวนมากและทาสจำนวนมากสำหรับเขาเพื่อจะได้ยานลำนี้ มันเป็นเรือที่เร็วที่สุดในบรรดายานทั้งหมดของเขา ความเร็วสูงสุดของยานดาวเคราะห์วิงโม่คือ ห้าสิบ เท่าของความเร็วแสงและนี่คือความเดิมหลังจากการดัดแปลงจากบริษัทจักรวาลเสมือนจริงและการอัปเกรดจากที่นั่นยานมีความเร็วแสงเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดสิบ เท่าอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ต้องรีบเมื่อเราไปถึงพื้นที่ลับเจ้าจะได้ต่อสู้ หลัวเฟิงยิ้ม จุดจุดจุด ในวันที่สองหลัวเฟิงและคนอื่นๆได้มาถึง ดอกไม้สีดำหอวู่หัว หลังจากเดินทางในจักรวาลมานานกว่าสองปีและ ดาวคุกน้ำแข็งอยู่ในอาณาจักรจักรวาลลับดอกไม้สีดำหอวู่หัวขนาดใหญ่